ค่ะสวัสดีลูกค้าและท่านผู้ชมทุกท่านค่ะวันนี้แม่ค้ามีมีดมาแบ่งปันทั้งหมด 8 เล่มนะคะเป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบ10ล้อค่ะมาเริ่มกันเลยค่ะเล่มที่1นะคะเล่มที่1เป็นโบวี่ความยาวของใบมีด 11.3 นิ้วความกว้าง 2.4 นิ้วสันหนา 6.5 มิลตัวด้าม 5.4 นิ้วเป็นด้ามไม้มงคลนะคะปักหมุดโมเสกครบค่ะ ค่ะเล่มที่1แลมโบ้ราคา980 บาทรวมส่งจ้า980 บาทรวมส่งค่ะเล่มที่2นะคะเล่มที่2ก็เป็นแลมโบ้12 นิ้วค่ะใบมีด12 นิ้วนะคะ ความยาวของใบมีดความกว้าง 2.4 นิ้วสันหนา 6.5 มิลตัวด้าม 5.2 นิ้วค่ะเป็นด้ามไม้มงคล ปักหมุดโมเสกครบสวยงามจ้า ราคา980 บาทรวมส่งจ้า ค่ะเล่มที่3นะคะเล่มที่3ความยาวของใบมีด12 นิ้ว ความกว้าง 2.4 นิ้ว สันหนา 6 มิลค่ะ ตัวด้าม 5.4 นิ้วค่ะเป็นด้ามไม้มงคลปักหมุดโมเสกครบค่ะสวยงามค่ะเล่มที่3ราคา980 บาทรวมส่งจ้า ค่ะเล่มที่4กับเล่มที่5เป็นมีดอาถรรพ์นะคะ มีดอาถรรพ์ ขายไม่ออกสักทีค่ะโบวี่10 นิ้วค่ะสวยมากค่ะเล่มที่4ความยาว10 นิ้วนะคะความกว้าง 2.1 นิ้วสันหนา 6 มิลตัวด้าม 5.4 นิ้วค่ะ สวยงามนะคะแต่ทำไมถึงขายไม่ออกสักทีค่ะ ค่ะให้ราคาพิเศษ890รวมส่งจ้า ค่ะ เล่มที่5นะคะเล่มที่5ความยาวของใบมีด10 นิ้วค่ะความกว้าง 2.1 นิ้วสันหนา 6 มิลค่ะตัวด้าม 5.4 นิ้วเป็นด้ามไม้มงคลปักหมุดโมเสกครบค่ะ ราคา890 บาทรวมส่งจ้า สวยงามค่ะช่วยซื้อหน่อยนะคะใครซื้อไปขอให้ถูกรางวัลที่1ที่2ที่3เล่มที่6นะคะเล่มที่6เป็นคัตติ้งค่ะความยาว 11.3 นิ้วความกว้าง 2.2 นิ้วสันหนา 6 มิล ตัวด้าม 5.1 นิ้วค่ะเป็นด้ามไม้มงคลปักหมุดโมเสกสวยงามค่ะ ค่ะเล่มนี้ราคา980 บาทรวมส่งจ้า980 บาทรวมส่งค่ะเล่มที่7นะคะเล่มที่7เป็นคัตติ้งค่ะ คัตติ้งความยาวของใบมีด 11.3 นิ้วความกว้าง 2.4 นิ้ว สันหนา 6 มิลค่ะตัวด้าม 5.4 นิ้วเป็นด้ามไม้มงคลปักหมุดโมเสกครบค่ะสวยงามค่ะ ราคา980 บาทรวมส่งจ้า ค่ะเล่มที่8นะคะ เล่มที่8ความยาวของใบมีด12 นิ้ว ความกว้าง 2.3 นิ้ว สันหนา 6 มิล ตัวด้าม 5.3 นิ้วค่ะเป็นด้ามไม้มงคลปักหมุดโมเสกครบค่ะสวยงามค่ะราคา980 บาทรวมส่งจ้า ค่ะทุกเล่มเป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบ10ล้อ ชุบคมแข็งด้วยน้ำมันคืนไฟตามสูตรค่ะร้านเรามีประกันสินค้า15 วันนะคะรับเคลม1ครั้งค่ะ ค่ะสนใจแอดไลน์ตามเบอร์โทรด้านหน้าได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ